สวัสดี วันนี้อาจารย์ก็สรุปงานหน่อย นะ โอ้หัวไปหมดแล้วเนี่ย ผู้สาวทิ้งแล้ว ก็พอได้อยู่เนาะ เข้าโอมิหรือเปล่าเนี่ย อาโค โอเค โอเค แสดงตัวตนแป๊บนึงนะ อาจารย์จอห์นฮะ ก้าวน่าจะมานะ ก้าวมาแน่ วันนี้ก็ รื้อระบบไฟเป็นระบบ ก็ว้าวุ่นเหลือเกินวันนี้ เป็น mechanic ก็อย่างนี้แหละ ไปเลย เอาต่อไป ว้าวุ่นวันนี้ มันที่ระบบไฟนะ นี่เป็นรุ่น FVR 300นะเพลาเดียว ก็ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า ทำไมรถเครื่องมัน ปกตินะแต่ว่า มันสตาร์ทไม่ติด ก็เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ เกียร์เซ็นเซอร์บนนะ แต่ก็ไม่ได้สรุปแล้วก็คืออะไร มันเส้นผมบังภูเขาฮะ เป็น อีซูซุเพลาเดียวฮะ ก็300ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะเพราะว่าประเทศเราไม่มีเขา ไม่มีภูเขาไม่มีเนิน ก็ทางเรียบโอเคมันก็วิ่งได้เพราะว่าเป็นเรื่อง แรงเฉื่อยเรื่อง พลังงานศักย์ ตามวิศวกร ก็รื้อมาแล้ว มันจะมี คือ เครื่องตัวนี้นะมันมีกล่อง เซลล์ membrane ของมันแหละ ในการสั่งหัวฉีดนะ แต่ว่าเครื่องยนต์ก็ดีอยู่ ทีนี้มันใช้ระบบไฟเข้ามาเกี่ยวนะ ระบบไฟมันอยู่ที่ รื้อพวงมาลัยเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีไฟจุดบุหรี่นะแล้วก็เข้า วิทยุ ตรงนี้มันต้องใช้ฟิวส์ถ้าฟิวส์มันขาดปุ๊บนะ มันจะสตาร์ทไม่ติดเลยนะ เพราะว่า มัน ต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปสั่งงานที่กล่อง กล่องถึงจะทำให้เครื่องยนต์ติด เมื่อวานก็ได้ลากมาเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ก็ไม่เหมือน360เนาะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นฮีโน่มันจะแยกจากกันนะ เพราะว่า ไฟต่อบุหรี่เนี่ยต้องแยกจากกันเนี่ยตรงนี้มันต่อให้หมดเลย เพราะว่าไฟจุดบุหรี่เนี่ยคนขับส่วนมาก 4 ชั่วโมงถึงจะจุดบุหรี่ใช่ไหมแต่ว่า บริษัทเราก็ ใช้พัดลมในการ นอนเลยพวกนี้เวลาไปรอนอนสตาร์ทเครื่องไม่ได้มันเปลืองน้ำมันน้ำมันก็แพง นี่วันนี้ก็รื้อระบบสวิตช์ไฟตัวนี้ <coughs> เป็นระบบจ่ายไฟนะ ระบบจ่ายไฟถ้าจ่ายไฟปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปจ่ายลงไปที่กล่อง พอระบบนี้มันช็อตปุ๊บระบบจุดไฟจุดบุหรี่แล้วก็ไฟระบบวิทยุเนี่ย มันทำให้ฟิวส์ขาดสตาร์ทเครื่องยังไม่ติดเลย เมื่อคืนจะได้ลากมาคิดดู วันนี้ก็เอาคอมมาจับปุ๊บก็รู้ว่ามันเสียหายตรงไหน นี่ก็รื้อออกไปอยู่นะ สำคัญมากเลย นิดเดียวนะแต่เครื่องยนต์โอเคเครื่องยนต์เรา ยังใหม่ๆอยู่ FVR 300นี่ ระบบจุดอัดระเบิดเราก็จุด ยังปกติอยู่ เครื่องยนต์ไม่เสียหาย เพราะว่า มันเอาไฟมาสั่งไง ทุกอย่างมันต้องใช้ไฟหมดนะ ก็ ต้องเอารถลากมาเสียค่าลากมาก็ ประมาณ 6-7 พันนะ แล้วก็มาถ่ายตู้ถ่ายอะไรก็มีปัญหานิดหน่อย ระบบเครื่องยนต์ไม่เสียหายโอเค ก็เป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆแต่ว่า งานก็ไม่เดิน ต้องเอารถลากมา อ่ะปิดเกมเลยเดี๋ยวมาทำตรงสวิตช์ไฟตรงนี้ ถ้าแยกไฟจุดบุหรี่ออกได้ก็น่าจะดีขึ้นนะ แต่ฮีโน่นี่ เขาให้ยุ่งเลยนะเพราะว่าไฟจุดบุหรี่เนี่ย มันสำคัญต่อการจ่ายไฟตรงสวิตช์ไฟ แล้วก็จะไปจ่ายที่กล่องในการควบคุม ระบบดีเซล โอเคเท่านี้ก่อน ก็ มีรายละเอียดยังไงผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่รู้ที่นี่แน่คือระบบไฟวันนี้ ผมได้ลากมาโอเคสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ